สวัสดีครับพบกับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกขายของก่อนแล้วกัน คันนี้ออกห้างป้ายแดงสองล้านเจ็ดวันนี้เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง และคันนี้ประกันชั้นหนึ่งยังมีอยู่ยางปี สองพันยี่สิบสาม แค่นี้ก็บ่งบอกได้แล้วครับว่ารถคันนี้เจ้าของเดิมรักมากแค่ไหนนะครับ และรถที่คุณอยู่กับผมวันนี้จะเป็น BMW สามสองศูนย์ i SE Model E เก้าสิบ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบสอง ราคาออกห้างป้ายแดงสองล้านเจ็ดครับ วันนี้ขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวผมพามาชมว่าเขาน่าใช้ไหม และก็สภาพเป็นอย่างไร ตามผมมาครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม
มาเริ่มต้นชมเจ้า BMW คันนี้กันเลยนะครับ ต้องบอกกันนะครับว่าณช่วงเวลานั้นที่เขาออกมา ว้าวมากๆ หลายๆคนหวังที่จะครอบครองเขาแต่ราคามันแรงมากๆนะครับ เกือบสามล้านนะคุณผู้ชมก็ถือว่าแพงนะครับ เห็นไหมนี่ ณวันนี้ทะเบียนยังแพงกว่ารถอีกนะครับผมผมเชื่ออย่างนั้น แล้วก็คันนี้เจ้าของไม่ได้ให้ทะเบียนนะครับ เดี๋ยวเจ้าของจะเอาทะเบียนกลับไปครับสภาพสีโดยรวมคันนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับผมไม่เห็นตำหนิอะไรมากมายเท่าไหร่ และสำคัญเลยคือไม่ได้มีเบียดเฉียดชนอะไรมานะครับอ่ะมาดูกันต่อกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ BMW นะครับ ไฟหน้าจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์ซีนอนมีไฟตัดหมอกมาพร้อมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ ก็จะมีโช้คค้ำยันให้มาด้วย คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า มาพร้อม หก เกียร์ เป็น Steptronic ด้วยครับมาดูโครงสร้างของรถคันนี้ครับ ตากล้องตามมา คันนี้สภาพดีมากนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะขันไขนะ น็อตแผงข้างไม่มีไขเลยนะครับ นี่ เลขตัวถังรถนะครับ เหนือซุ้มโช้คนะ สวยๆนะครับหาดูอีกฝั่งนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะขันไขเลยนะครับ น็อตแผงข้างครับ สวยๆเลยครับ อ่า นี่ดูเลเบลบาร์โค้ดนะครับ อยู่ครบนะ โอเคนะคุณผู้ชม คันนี้โครงสร้างเกรด A นะครับ ตามมาดูกันต่อที่ตัวล้อนะครับ ล้อเขาจะให้เป็นล้อ multi-spoke ขอบ สิบเจ็ด มานะครับ ซีรีส์ยางจะเป็น สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ หนึ่ง เจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ก็ต้องบอกนะครับ ถึงแม้ว่าณวันนั้นเจ้าของน่าจะคิดขายรถนะครับ แต่เขาก็ยังดูแลรถจนแบบอยู่กับเขาอะ รถอยู่กับเรา เราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับ เจ้าของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ ใส่ยางปี ยี่สิบสาม มาให้พร้อมเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านข้างมาให้ด้วย กระจกมองข้างเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ด้ามจับประตูนะครับ ก็จะมี Comfort Access นะครับ BMW เรียกอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นแบบที่เรารู้จักกันปกติเขาเรียกว่า Smart Keyless Entry ก็คือสามารถล็อกและปลดล็อกที่ด้ามจับประตูได้นั่นเองนะครับ อ่ะดูต่อท้ายรถกันครับ นอกจากด้านหน้าจะสวยงามนะครับ พอมองทางด้านท้ายก็ดูสปอร์ตดูหรูหรานะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นี่นะครับ แบบ สามสองศูนย์ ไอ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปิดฝาท้ายขึ้นมาเลยดีกว่า ที่เก็บสัมภาระท้ายของ สามสองศูนย์ ไอ เอส อี ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ลึกนะครับ ที่วางของสามารถ drop ของลงได้เลย เพราะว่ามีช่องว่างระหว่างตรงนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็คันนี้ต้องบอกกันนะครับ พอเปิดขึ้นมาคุณจะไม่เจอล้ออะไหล่นะครับ รู้ไหมทำไมไม่ใช้ล้ออะไหล่ไม่ให้มาไม่มี เพราะว่าคันนี้เขาให้ยางเป็น run flat มานะครับผม ยาง run flat ต่อให้ไม่เหลือลมยางเลยก็ยังวิ่งได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ กิโลนะ ก็ถือว่าไม่จำเป็นต้องมีล้ออะไหล่แหละ ไม่มีลมก็ยังไปได้ครับแท่งฉุกเฉินก็ยังอยู่ครบนะครับผม ถัดมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูต่อภายในตัวรถดีกว่า มาดูกันว่าเจ้า สามสองศูนย์ ไอ คันนี้มีออปชันอะไรภายในตัวรถบ้าง ตามผมมา ตอนนี้ผมอยู่ภายใน BMW คันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมให้ดูตำหนิก่อน ตำหนิก็คือผ้าหลังคาครับ แต่ผมต้องบอกอย่างนี้ครับ รถยุโรปนะครับ เป็นหมดนะ เป็นเรื่องปกติเลย ล่าสุดรถเพื่อนผมก็ Porsche Cayenne นะครับ ก็เป็นเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ คุณผู้ชมก็ตามอายุของปีรถนะครับ ไม่ต้องกังวลไปนะครับ แต่สภาพอื่นดูดีหมดทั้งคันเลยครับ คอนโซลนะครับ เป็น soft ครับ ลูบไปลื่นๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการระเบิดของ แอร์แบ็กมาก่อนนะครับผม อ่ะ แล้วก็นี่มีที่วางแก้วนะครับ ก็ดีนะ ชอบที่ทำไมรู้ไหม ที่คนขับเอามาวางตรงนี้ได้ โดยที่มันไม่ต้องมารบกวนการขับขี่อะไรเลยนะครับ ตรงกลางก็มีหน้าจอนะครับให้มา ตรงนี้ครับ แอร์มีระบบออโต้ แล้วก็แยก Dual Zone อิสระซ้ายขวาออกจากกันด้วยนะครับ ด้านล่างก็เป็น shortcut นะครับ ก็เอกลักษณ์ของ บี เอ็ม นะ มันก็ต้องมีนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ อ่า มีปุ่มเปิดปิดม่านหลังนะครับ มีปุ่มเปิดปิด Park Sensor นะครับ แต่ไม่ต้องปิดนะครับ เปิดไว้ดีที่สุดนะครับ มีช่องเก็บของนะครับ ตรงนี้แล้วก็มี ดี ซี Outlet นะครับ ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่ด้วยเนาะ อันเนี้ยดูนะ สังเกตเลย เจ้าของไม่เคยจุดบุหรี่มาก่อนนะครับ สังเกตจากคราบเขม่าไม่มีนะครับ ใสๆเลยนะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็สามารถ shift ได้ด้วยนะครับ เบรกมืออยู่ในตำแหน่งที่เราคุ้นเคยนะครับ ตรงกลางก็ iDrive นะครับ ก็ใช้ควบคุมหน้าจอนะครับ ก็สะดวกมากๆนะ คันนี้มี Navigator ให้มาด้วยนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ผมก็มองเรื่อง Navigator เฉยๆนะ เพราะว่าเราชอบใช้ Google Map กันมากกว่านะครับ ถัดมาในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เป็น multifunction ด้วย ทางด้านซ้ายก็เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายนะครับ ทางด้านขวาตรงนี้ก็ปุ่มเปิดแอร์นะ แล้วก็เปลี่ยนโหมดแอร์นะครับ ไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ มีระบบออโต้ให้มาด้วยครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะ คันนี้สภาพเบาะหนังสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าสามารถ memory ได้สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์ทั้งหน้าและหลังจะขึ้นมาในหน้าจอนะครับ ก็ช่วยกะระยะได้ดีนะครับ ตรงกลางนะครับก็เป็นเก๊ะเก็บของนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นโทรศัพท์เหรอ เคยมีโทรศัพท์เหรอ ใช่ไหม หรือเป็นแป้นใส่นะครับสำหรับใส่โทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ ก็ยังมีมาอยู่นะ มันมียุคนึงอ่ะคุณผู้ชมที่แบบ โอ้ใครมีโทรศัพท์ในรถนี่โคตรเท่จำได้ตอนเด็กๆนะครับ พ่อโทรศัพท์ในรถเนี่ยครับบอกโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ โอเคครับ กระจกออโต้ทุกบานนะครับ กระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ถัดมาเลย กระจกมองหลังเป็นตัดแสงออโต้ด้วยนะครับ ม่านบังแดดล่ะ ต้องมีไฟก็มีไฟมาให้นะครับ มีไฟแต่งหน้ามาให้พร้อมครับ โอเคครับ ถัดมาเดี๋ยวผมลองไปนั่งเบาะแถวสองของเจ้า BMW คันนี้ให้ดูครับ ตามผมมาครับ มาครับเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งด้านหลังของซีรีส์สามให้ดูครับ นั่งได้หรือเปล่า ก็นั่งได้นะครับ แต่ติดที่ว่าผ้าหลังคามันห้อยอยู่นะเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ จริงๆก็พอนั่งได้นะครับ ก็พอดีหัวนิดหน่อยนะครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ สภาพสวยนะครับ Safety Belt มีมาให้สามตำแหน่งนะครับ มีที่ล็อก ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทมาพร้อมนะครับ พนักวางแขนตรงกลางมีมาให้นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับ ถ้าวางแขนก็เนี่ยเห็นไหมแก้วไม่ชนแขนนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์ให้มาด้วยนะครับ ก็ปรับระดับแรงลมทางซ้าย แล้วก็ทางขวาก็ปรับอุณหภูมินะครับ อ่า ดีเลยนะ กระเป๋าจิงโจ้ทางด้านหลังก็มีที่วางของมาให้พร้อมนะครับผม ถัดมาเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับ มาดูกันว่าคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์หรือไม่ ตามผมมาครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับ ก่อนอื่นเลย ถ้าผมใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ ทั้งหน้าและหลังเนาะ โอเค ไป เจอลูกระนาดก่อน อ่า ไม่มีเสียงเลยนะ เดี๋ยวลองความเร็วหน่อยแล้วก็ขึ้นสะพาน ตามที่เราเทสกันปกตินะครับ ออกถนนก่อนนะครับ ลองรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเนินสะพานนะครับ อ่า คอสะพานแล้ว ช่วงล่างก็จะหนึบหนึบเหนียวเหนียวแน่นแน่นนะครับ เออ ผมว่าช่วงล่างอะ เฟิร์มกว่ารุ่นใหม่บางรุ่นอีกนะ พวงมาลัยก็เบาดีนะครับ ขับมั่นใจนะ คือฟีลลิ่งมันรู้สึกแบบ หนักแน่นมากเลยนะครับคันนี้ มีความเป็นสปอร์ตแล้วกัน ก็ตามที่เขาบอกนะ สมัยก่อนก็ ซีรีส์สามมันได้ความสปอร์ตนะครับผม ก็ตามนั้นเลย เมื่อกี้ที่ขับมาก็อัตราเร่งก็ดีนะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ทุกอย่างครับ แล้วลองลองอัตราเร่งตรงนี้ดีกว่า โล่งๆ ถ้าโล่งนะ ถ้าไม่โล่งผมจะไม่ขับเร็วนะครับ โอเคนะ ร้อยหนึ่ง ขับสบายนะคุณผู้ชม บรรยากาศภายในรถก็ค่อนข้างจะเงียบดีด้วยนะครับ สังเกตว่าเวลาทดลองขับผมจะไม่เปิดเพลงนะ ให้ฟังเสียงของรถ โอเคเลยอ่ะ น่าสนใจนะครับ เอาจริงๆนะครับ รถยุโรปปีเก่า สำหรับผมขับดีกว่ารถญี่ปุ่นปีใหม่ หลายๆรุ่นแล้วกัน แต่อยากให้มาลองเองแล้วแต่ความชอบแล้วกัน แต่คันนี้ก็ สนุกอะขับสนุกใช้ได้เลย ขับสบายแล้วก็ โฉมอะ รูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้ดูเก่าเลยครับ นะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกหนึ่งทีแล้วกันครับ ตามผมมาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า BMW คันนี้ สมรรถนะดีนะครับ ขับขี่นี่ถือว่าใช้ได้ทุกวันเลยล่ะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเจ้าของเดิมเขาดูแลมาดี ไม่ว่าจะเป็น detail ต่างๆของรถประกันชั้นหนึ่ง รถมือเดียว ยางใหม่ๆ สภาพภายใน ถ้าใครสนใจทดลองขับเจ้า BMW คันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หารถอะไรหรืออยากพูดคุยกันคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ